อาจารย์เธียรชัย สุขเที่ยง หรือที่เหล่าลูกศิษย์ต่างเรียกกันว่า ครูเธียร เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการเพลงกว่า สามสิบ ปี
ร้องเพลงครับร้องเพลงเดี่ยวร้องเพลงเดี่ยวเดี่ยวก็มีแล้วก็ประสานเสียงก็มีประสานเสียงเนี่ยก็เคยเอาไปเอาไปแข่งระดับโลกแล้วครับเมื่อปี สองพันแปด แล้วก็ได้แล้วก็ได้เหรียญเหรียญเงินมาเหรียญเงินมาสองเหรียญแล้วก็เหรียญเหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญ
ครูเธียรเป็นทั้งผู้อำนวยการสถาบัน Voice Studio ครูเพลง ครูผู้สอนนักร้องเดี่ยวและประสานเสียง เป็นผู้ฝึกร้อง การร้องประสานเสียง
รู้จักเวลาเราอ่านข่าวเราอ่านสกู๊ปอะไรต่างๆต่างๆเนี่ยครับก็รู้รู้มาบ้างแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ลึกอ่ะไม่ได้ลึกเนี่ยเพิ่งมารู้จักท่านจริงๆในในปีนี้ครับพ่อครูก็เป็นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นมหาบุรุษก็ได้เพราะว่าเป็นเจ้าเป็นผู้นำในเรื่องจิตวิญญาณนะฮะแล้วนอกจากนี้แล้วนะที่ที่ศรัทธามากก็คือในในส่วนของความเป็นคีตกวีนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่น่าจะชื่นชมด้วยเหมือนกันเพราะว่าท่านก็ได้ฝากผลงานในส่วนนี้ด้วยครับแล้วก็บารมีที่ท่านได้เป็นผู้นำจิตวิญญาณของ ประชาชนอีกหลายคนในในประเทศไทยก็เป็นสิ่งที่ควรจะไม่ไม่ไม่ละเลยฮะครับครับแล้วก็เพลงเพลงที่ที่พ่อครูแต่งเนี่ยนะฮะผมรู้จัก รู้จักหมด รู้จักหมดหารู้จักหมดทุกเพลงเพลงในเรื่องโทนเนี่ยรู้จักหมดรู้จักทุกเพลงครับ เพราะว่ารู้จักกับคุณหมอพันธิวานานแล้วครับฮะเคยให้คุณหมอพันธิวามาร้องเพลงให้กับมชผมทำเพลงให้มชด้วยครับแล้วก็แล้วก็เวลาผมมาเวิร์กช็อปที่เชียงใหม่ พี่หมอก็จะมาเยี่ยมหาจะมาเที่ยวหาจะมาขอเป็น visitor นั่งฟังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คุยกันเรื่อยๆแล้วก็แนะนำแนวคิดนะครับว่าเราลองมาทำเอาเอาเพลงของ พ่อครูเนี่ยมาทำกันไหมอะไรเนี่ยฮะครับผมก็เลยเออดีนะก็เลยอยากจะเอาเพลงเราเนี้ยมาทำเป็นประสานเสียงเป็นอะคาเปลล่าหยาดอรุณเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นเพลงที่มีพลังบวก มันเป็นเพลงที่มีพลังบวกเราฟังแล้วสดชื่นเป็นให้กำลังใจกับทุกๆคนได้ฟังแล้วมันก็มันเป็นเป็นเสริมจิตวิญญาณเนี่ยก็เลยชอบเพลงนี้มากๆฮะชอบเพลงนี้มากๆส่วนฟ้าต่ำแผ่นดินสูงนี่ก็คือมันเป็นจินตนาการของท่านนะครับที่จะพยายามจะแกะ เอา character ของ ในหนังนะครับที่ที่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นเป็นชาวฟ้าฝ่ายชายเป็นชาวดินอะไรเงี้ยแล้วเราจะมารักกันไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็เลยก็เลยชอบเพลงนี้แล้วเพราะมันได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ
จากการชักชวนมาร่วมทำเพลงของแพทย์หญิงพันธิวา ศิลรัชตานันท์ ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ได้จุดประกายความคิดที่จะนำบทเพลงของครูรักรักพงษ์มาขับร้องประสานเสียง จึงได้เกิดการรวมตัวของคณะนักร้องประสานเสียงสมัครใจ จากจังหวัดเชียงใหม่ และกรุงเทพ จำนวน ยี่สิบเจ็ด ชีวิต ในงานคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปีบูชาพ่อครู
พอเปิดคอร์สของคอรัสที่เนี่ย ก็รู้สึกว่าเออเขาก็ไปได้ดีนะ ก็เลยกะว่าจะเอาคอรัสที่นี่อ่าที่นี่ไปร่วมตอนตัดสินใจเนี่ยมันก็หลังหลังหลังกุมภาแล้วฮะประมาณมีนาแล้วฮะเราไปร่วมได้นะไปไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตได้ด้วยเพราะว่าจะเอาคอรัสที่กรุงเทพนี้ไปและทีนี้พอไปเล่าให้เชียงใหม่นะบอกว่าเราเราจะไปเราจะไปนะมีใครจะจะ volunteer มาไหมอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ปรากฏว่ามากันสิบเอ็ดคนนะจากเชียงใหม่อ่าเขาก็เอาเงินใส่ขันกันเช่ารถมากันอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ เอ่อก็ก็หลังจากที่ที่พี่หมอเล่าให้ฟังก็รู้สึกจะประมาณสามเดือน โอ้เขาเขาภูมิใจมากๆเขาอยากจะมาภูมิใจครับภูมิใจที่ได้มีส่วน มามาร่วมในคอนเสิร์ตครับ แล้วก็ภูมิภูมิใจดีใจกับครูเธียรด้วยว่าครูเธียรได้ได้มีมีส่วนในร่วมคอนเสิร์ตนี้ด้วยแล้วพวกเขาก็ยอมที่จะสนับสนุนนะฮะ
ครูเธียรนำคณะประสานเสียงจากคณะเวียงพิงเชียงใหม่ และคณะ The East Wing Chorus กรุงเทพ จำนวน ยี่สิบเจ็ด ชีวิต มาร่วมขับร้องประสานเสียง พร้อมแพทย์หญิงพันธิวา สินรัชตานันท์ ในเพลงหยาดอรุณ และเพลงฟ้าต่ำแผ่นดินสูง ประพันธ์โดยครูรักรักพงษ์ จากแรงศรัทธาในครูรักรักพงษ์ ผู้ร่วมประสานเสียง มาร่วมสานพลัง เพื่อสรรสร้างการขับร้องบทเพลงในครั้งนี้ ทุกคนล้วนมีความยินดีที่จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานคอนเสิร์ต แต่ละท่านมีความตั้งใจ มุ่งมั่น ทุ่มเทกับการฝึกซ้อมประสานเสียง ในระยะเวลาที่จำกัดให้ออกมาดีมากที่สุด เช้าวันที่สองในงานคอนเสิร์ต ผู้ร่วมประสานเสียงในชุดสีขาว ที่แสดงถึงความบริสุทธิ์ สดใส ทุกคนตื่นเต้นกับการได้ขึ้นร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานครั้งนี้
ยาดารุณเริ่มที่ว่าแห่งเวหาฟ้าจะรุ่ง หยดน้ำค้างพรางแววรุ่ง ช่วยประปรุงยอมไม้ชื่น มวลหมู่นกกาทลาเริงร่อนแสงแดดอ่อนๆลูกไม้ตื่นฟื้นฝูงหมู่ควายเบิ่งมองนิ่งยืนเห็นคนคนฟืนแบกหาไป ลาลาลา ลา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  ลาลา ลาลาลา ลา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  ลาลา ลาลา สุขจริงเอ๋ยไม่เคยเห็น ดูแลเป็นพ้องชีวิตใหม่ โอเราโง่เขลากระไรเพิ่งประจักษ์ใจใน ภาพงาม แดดสาดสีเริ่มแจ่มตา มันเวหาฟ้า อาราม หมู่ดอกไม้แข่งความงามเบ่งดอกยามมีแสงต้อง
จากการพูดคุยกับคุณแววสิริ พัฒนทอง หนึ่งในนักร้องประสานเสียงจากกรุงเทพ ได้เล่าว่า งานในครั้งนี้ ครูเธียรมีความตั้งใจ มุ่งมั่น กับการร้องประสานเสียงในครั้งนี้มาก
ความรู้สึกตื่นเต้นว่าจะได้มาร้องเพลงต่อหน้าคนเยอะๆ พยายามฝึกซ้อมกันมากเลยเราซ้อมกันสองสองวง วงนี้ที่กรุงเทพและอีกวงเชียงใหม่ โดยที่ทางครูเธียรต้องบินไปบินมาทุกอาทิตย์เพื่อที่จะไปวันวันเสาร์อาทิตย์ครูไปควบคุมที่นู่นแล้วก็ทุกวันอังคารก็มาซ้อมให้พวกเราที่นี่ คือครูแบบเหนื่อยมากบินไปบินมาแต่เพื่องานงานนี้โดยตรงโดยเฉพาะเลยไม่เคยเห็นครูเธียรมุ่งมั่นงานไหนมากเท่างานนี้เลย
ครูเธียรนี่แหละก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้ให้ได้มาร้องเพลงประสานเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะได้นำเพลงของพ่อครูเนี่ยครับมันนำมาขับร้องในรูปแบบการประสานเสียงแบบนี้มันก็ทำให้ มีความที่พอร้องแล้วมันเรามีความรู้สึกแบบมันตัวมันมันพองมันขนลุกเลยครับในเพลงโอ้มีความซาบซึ้งใจมากเลยครับที่ที่ได้เห็นความอบอุ่นนะครับของสำนักสันติอโศกแสดงว่าต้องมีอะไรที่เป็นจุดรวมกัน นะครับให้ทุกคนมาอยู่รวมกันได้เราจะเห็นหลากหลายอาชีพมากที่เข้ามาในวันนี้
เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะคะมีมนุษยสัมพันธ์แล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นครูก็ไม่ดุนะคะเวลาจะสอนเราเนี่ยก็หน้าตายิ้มแย้มคือไม่รู้เลยว่าครูเนี่ยดุพวกเรานะคะบรรยากาศนะคะ ก็เต็มไปด้วยกัลยาณมิตรนะคะ ทีมงานสตาฟเนี่ยทุกคนแบบว่า เป็นมิตรมากเลยค่ะ ให้การต้อนรับแล้วก็เหมือนกับว่าให้กำลังใจกับพวกเราเราก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจ
ซาบซึ้งกับเพลงไม่ว่าจะเป็น อันคำนะคะเป็นเป็นเป็นคำเนื้อเนื้อหาในเพลงอ่ะเพลงหยาดอรุณเนี่ยไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย นะแล้วก็ และประทับใจครูเธียรความสามารถของครูเธียรที่ประดิษฐ์ประดอยนะโน้ตต่างๆเนี่ยครูเธียรเนี่ยได้ใช้ศาสตร์มาประดิษฐ์ประดอยโน้ตต่างๆออกมานะหลังจากโน้ตออกมาด้วยคุณครูเขาประดิษฐ์ประดอยสรรสร้างออกมาแล้วก็มาให้พวกเราเนี่ย มาฝึกร้องเพราะทุกคนต้องเรามาเขียนให้เขาร้องมันมันมันมีความยากนะ มีแฟลตมีชาร์ปมีมีการเสียงที่สูงมีเสียงทั้งสี่เสียงสี่แนวเนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก รู้สึกประทับใจกับสมาชิกทุกคนหลังจากได้ซ้อมแล้วทุกคนภาคภูมิใจเราตรงนี้มันเป็นคุณค่าของชีวิตได้คุณค่าที่มากที่สุดก็คือได้ขับร้องเพลงที่ มีความหมายดีแล้วก็ประดิษฐ์ประดอยออกมาให้เราร้องเป็นอย่างดีนี่รู้สึกภาคภูมิใจมากๆเลย ร่วมงานครั้งนี้ก็รู้สึกว่าศรัทธาในท่าน ครูรัก ครูรักรักพงศ์นะคะซึ่งได้ยินชื่อเสียงของท่านมานานละรู้สึกรู้สึก ซาบซึ้งกับกับแนวคิด นะคะกับ วิถีวิถีชีวิตที่ท่านได้ได้อยู่ได้เป็นมาตลอดเนี่ยอยากจะสานเจตนาตรงนี้ออกมาเป็นเพลงก็เหมือนกับที่คุณครูครูเธียรได้ตั้งใจเหมือนกัน ดีใจที่ได้มางานนี้นะคะ
ครูดีใจมาก บอกทุกคนสู้ไหมมีเวลาเดือนเดียวนะบอกเอาสิครูเอา เดือนเดียวค่ะ ค่ะซึ่งมันมันน้อยมากสำหรับสวอย่างพวกเราแค่จำ <laughs> แค่จำเนื้อก็แย่แล้วใช่ไหมนี่ยังต้องเสียงที่เราต้องต้องแบ่งกันต้องกรีดโทนอ่ะพอใจเรามาแล้วพอพอใจเราทุ่มเทให้แล้วทุกอย่างไม่มีอุปสรรคสำหรับเราอีกต่อไป มีแต่ความมุ่งมั่นที่ต้องให้สำเร็จ โอ้โหอลังการ อลังการมากไม่คิดเลยว่าในชีวิตจะได้เจอแบบนี้
มาในงานนี้วันนี้นะครับก็ได้รับ แรงบันดาลใจความอบอุ่นใจไมตรีจิตอย่างมากๆเลยนะฮะกับกับทีมงานทุกๆท่านนะครับรู้สึกประทับใจนะครับแล้วก็สมาชิกครึ่งหนึ่งของเราเนี่ย เดินทางมาจากเชียงใหม่นะฮะเรามากันเมื่อวานนี้ครับก็มาด้วยใจพร้อมที่จะมอบความรักมอบกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านครับ และเพลงนี้เนี่ย ท่าน ท่านพ่อครูทำแต่งทำนองได้ได้ไพเราะมากๆแล้วมันมีลักษณะคล้ายๆกับเพลงคลาสสิกฟังแล้วฟังแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับ Water Music แล้วก็มันเหมือนกับ Four Seasons ของ Vivaldi อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยแต่งออกมาให้มันมีลักษณะเหมือน ใช้เทคนิคของ counterpoint อยู่นั้นนั้นด้วยนะครับแล้วก็แต่งให้มันมีเสียงประสานสอดแทรกไปเหมือนเหมือนกับฟอร์มของของเพลงคลาสสิก ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้รสชาติหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่ง น่าฟังมากนะครับส่วนฟ้าต่ำแผ่นดินสูงนี่ก็ก็ เป็นเพลงที่ คล้ายๆเป็นเหมือนสัญญาณจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะว่าไม่ว่าเราเนี่ยจะอยู่ตรงจุดไหนก็ตามนะฮะไม่ว่าอาจจะแบ่งชนชั้นกันไปอยู่เป็น ผู้คนชั้นฟ้าหรือเป็นชาวดินอะไรยังไงก็ตามเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเราก็จะเคารพในศักดิ์ศรีของมนุษย์เหมือนกันแล้วเราก็จะมาพบกันได้ตรงครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แล้วก็เป็นเพลงที่รู้จักมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะตั้งแต่เด็กๆแล้วเพลงนี้ดังมากก็อยากจะรื้อฟื้นความหลังของเราด้วยนะฮะแล้วก็เลยออกมาเป็นเพลงสองเพลงแรกนี้ครับ
ความตั้งใจของครูเธียรและเหล่าศิลปิน นักร้องประสานเสียง ที่ผ่านการฝึกซ้อมอย่างภาคเพียร จนทำให้เกิดเสียงร้องที่ทรงพลัง ผ่านบทเพลงอันมีคุณค่า สู่ผู้ชม เพื่อบูชาพ่อครูสัมมณโพธิรักษ์ ในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ ได้รับการตอบรับก็เกิดความประทับใจ ทั้งผู้ขับร้อง ผู้ร่วมกันร้อง และผู้รับชมเป็นอย่างมาก ด้วยเวลาอันจำกัด อยู่คนละจังหวัด ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะมารวมมวล ในการสานพลังขับร้องบทเพลงแห่งธรรม ทุกคนต่างทำด้วยความยินดี เต็มที่สุดกำลังตามความสามารถของแต่ละคน
อิ่มใจมากๆสุขใจมากๆครับมีกำลังใจมากๆครับได้คือไม่ได้คิดว่าจะมีได้เสียงตอบรับจากผู้ชมขนาดนี้ฮะก็ได้รับความชื่นชมเป็นกำลังใจอย่างมากๆเลยครับและภูมิใจที่ได้เอานำเสนอบทเพลงของพ่อครูท่านนะฮะแล้วก็ทำให้มันยิ่งใหญ่อลังการครับแล้วก็เพลงบทเพลงเข้าไปถึงความรู้สึกของผู้ชมได้อย่างดีมากๆเลยชื่นใจฮะชื่นใจ
ตอนที่อยู่ข้างบนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเรามีความสุขแล้วก็มันมันมีพลังที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะร้องเพลงแล้วเราก็ส่งความสุขให้กับ ทุกๆทุกๆคนค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะก็ปลื้มใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากๆเลย
ปลื้มใจนะคะว่าได้มาร่วมในงานของพ่อครูและ ได้ร่วมร้องเพลงที่พ่อครูแต่งขึ้น ตัวเองก็มีความสุขแล้วก็ได้ถ่ายทอดให้ ให้ ผู้ชมให้มีความสุขร่วมกัน ดีใจมากๆเลยค่ะ
ตอนที่ซ้อมนะคะก็ตื่นเต้นแล้วแต่พอมาวันจริงของวันพ่อครูนะคะรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจค่ะแล้วรู้สึกว่ามันมีพลัง เพลงของพ่อครูมีพลังมากๆเลยค่ะ
วันนี้เหรอคะวันนี้รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจมากเลยอ่ะที่ได้ได้ร้องเพลงในผลงานของพ่อครูนะคะซึ่ง ชื่นชมพ่อครูมานานมากตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะฟังเพลงพ่อครูมานานนะคะแล้วไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้จะได้มีโอกาสขึ้นเวทีแล้วได้ร้องเพลงในงานของพ่อครูค่ะ
บรรยากาศวันนี้ดูอบอุ่นแล้วก็ยิ่งใหญ่ค่ะ
บทเพลงทุกเพลงจากการประพันธ์ของครูรักรักพงษ์หรือพ่อครูสัมมณโพธิรักษ์ ผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวอโศก เป็นบทเพลงที่สอดร้อยเรื่องราวของแนวคิด คำสอนของพ่อครูผ่านบทเพลงและท่วงทำนอง ใช้ภาษาได้สละสลวย มีความหมายในการดำรงชีวิต เป็นบทเพลงที่แฝงไปด้วยธรรมะที่ทรงคุณค่า เป็นการสอนธรรมะผ่านเสียงเพลง การนำบทเพลงมาเรียบเรียงและประสานเสียงใหม่ เพื่อให้เพลงของครูรักรักพงษ์ทันสมัย ใหม่เสมอในยุคปัจจุบันมากขึ้น
มันกล้า แดนฟ้าต่ำ ดินสูงได้ แดนฟ้าต่ำ